เพื่อนเราขุดลงนิดเดียวก่อนนะคะไม่ต้องไม่ต้องขุดแล้วพอพอขุดลงนิดเดียวแล้วเอาถุงไปวัดก่อนนะคะ เอาถุงทุเรียนเราไปวัดก่อนเราจะให้ดินโผล่อยู่นะคะจะให้ดินโผล่อยู่ เนี่ยเราจะต้องให้ดินโผล่อย่างนี้นะคะ พอวัดถุงออกมาแล้วเราก็ จะปาดดูไอ้รากไอ้รากขดเนี่ยระวังให้ถูกราก เขาจะ ไม่ค่อยโตแม่อองเคยปลูกตายนะคะเป็นบทเรียนเลยเคยปลูกตายตอนนั้นไม่ได้ตัดรากขดเนาะเขาบอกว่าไม่ตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้เราไปดูหลายเจ้าเนาะหลายอาจารย์หลายเจ้าอุ้มอุ้ม อย่าเพิ่งเอาถุงออกสิตัดรากขดก่อนวางไว้ก่อนวางรอง เออดูด้วยเนี่ย พอพออย่าแกะเยอะ เอาแค่ว่าเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอแล้วนะคะเพื่อนดูดูเอามือออกก่อน เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยตัดถึงนี่เลยเนี่ยตัดถึงนี่พอเนี่ยเนี่ย ไม้เราจะต้องเอาออกนะคะไม้มากับเขานี่เป็นไม้ผ่าเดี๋ยวแม่อองจะเปลี่ยนเป็นไม้กลมๆนะคะ นี่ เอาลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ หันหน้าอันนี้ยอดกระโดง เอาดินรอง ยอดกระโดงอันนี้ยอดกระโดงก็หันไปทางไหนก็ได้นะคะเพราะว่า ไม่มีหน้าใบ นี่ไม่มีหน้าใบอะไรเลย ทีนี้เราก็จะ เอาดินใส่เลยนะคะ ทำดินผงๆใส่ ดินจะต้องผสมกับหินแบบนี้นะคะ อันนี้แม่อองยกโคกไว้แล้วยกโคกไว้แล้วพอแล้วพอแล้ว มันบางอยู่แล้ว
รากมันจะออก
แล้วให้ดินแดงมันอยู่ดินแดงเนี่ยมันมีปุ๋ยอืม ดินแดงของเขามาเนี่ยเขาซื้อมาเป็นดินภูเขาไฟ นี่นะคะทำงี้นะเพื่อนนะไม่ต้องอะไรมาถมนะ ไม่ต้องอะไรมาถมแค่นี้นี่นี่ ทีนี้เราก็จะใส่หญ้าแห้งนะคะ นี่หญ้าแห้งนี่เอามา หญ้าแห้งเราตากไว้แล้วนะเพื่อนถ้ามีใบไม้แห้งก็ใช้ได้นะคะ
จะออกไหม
เอามีดปาด เนี่ยเอาไม้ออกก่อนนะคะเดี๋ยวก็ใส่หญ้าแห้งนะคะ ไม้มาจากเขาเนี่ยมันจะเป็นเชื้อรา ค่อยๆ เพราะว่าไม้เราจะต้องใช้ไม้ไม้ไผ่กลมเดี๋ยวแม่อองยังไม่ได้ไปเอามา นั่นแหละมาเอาหญ้าไปใส่เนี่ยเดี๋ยวก็รดน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่ไม้ให้เขานะเพราะว่าเราปลูกใหม่นะเพื่อนนะ เพราะว่าเอ่อถ้าเราปลูกใหม่นี่เขาจะลมจะแรงเนี่ยโยกโยกเนี่ย ใส่หญ้าอย่างนี้นะคะรอบรอบไปเลยหญ้าแห้งแล้วตากไว้ก่อน อันนี้ก็รดน้ำนะคะ ได้ เอ่อ วันนี้แม่อองไม่ได้เอาไตโคนาม่ามาพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าก็ จะนำไตโคนาม่ามาลดอีกทีหนึ่งนะคะ ไตไตโคนาม่าที่เราทำเองทำมาจากข้าวที่ว่าหุงแล้วก็ทำเชื้อราเนาะ เชื้อราดีให้มากินเชื้อราร้ายเนาะ นี่นะคะลดน้ำบัวหนึ่งนี่แหละ สิบลิตรเนี่ยลดลงไปให้ชุ่มๆเลยเขาให้ ลดเปียกๆเลยนะคะเดี๋ยวแม่อองก็ต้องลดอีกทีนึงแต่ลดให้เพื่อนๆดูก่อน ลดให้เปียกๆเลยเพราะพรุ่งนี้เขาจะสดชื่นเลยนะคะ ดินเขาจะเย็น ถ้าเพื่อนๆปลูกต้องทำอย่างนี้นะคะเอาหญ้าแห้งมาคลุมไว้ นี่ เดี๋ยวเราจะปลูกอีกต้นหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็อยากจะปลูกเนาะอยู่สระบุรีว่าเอออยากจะปลูกทุเรียน เดี๋ยวแม่อองจะส่องให้ดูต้นต้นใหญ่ของแม่ออง โน่นงามแล้ว งามแล้วนะคะ วันนี้จะปลูกทุเรียนให้ดูเป็นขวัญตาไม่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ อ่าการปลวกแม่อองจะใส่พรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้อ่าลมแรงมาเหมือนฝนจะตกแม่อองยังไม่ใส่ ใส่อ่าเชื้อเชื้อไตโคนาม่ากับกันปลวกพรุ่งนี้นะคะ มันปลูกไม่ยากแต่เราต้องรู้ใจเขานะว่าเขาชอบอะไรนะ ให้หญ้ารกๆดูสิต้นใหญ่แล้วนะคะของแม่อองอันนี้ลำต้นใหญ่แล้ว สมบูรณ์ดีมากแม่อองแต่งกิ่งข้างล่างเขาออก เพราะว่ากิ่งเขาเยอะเนาะนี่ยอดสูงนี่สูงแล้วรีบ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 เลย แมงก็กินอยู่นะแม่อองไม่ได้ใช้ยากันแมลงนะ ปล่อยเขากินมั่งก็ได้เนาะ เดี๋ยวไปส่องต้นนู้นสิ อ่าเพื่อนๆเข้ามาดูก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ของแม่อองปลูกงามมาก เอ่อมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเขามาบอกว่าเออแม่อองปลูกยังไงแม่อองก็เลยปลูกให้ดูเลยนะ นี่นะคะหญ้าก็ก็ไม่ถอนออกนะคะอย่างนี้นะคะเนี่ย รากของเขาก็จะอ่าไม่ไม่ร้อนนะคะนี่ เห็นไหมคะต้นใหญ่แล้ว อันนี้ทุเรียนแม่อองนี่สิบสองเดือนนะ สิบสองเดือนแล้ว ถ้าถ้าต้นนี้เขาไม่หักนะเขาจะสูงกว่าแม่อองนะ แต่ทุกวันนี้ก็ สูงเท่าแม่อองแล้วนี่ สูงแล้ว เออแต่ไม่ได้ยอดเขาหักนะเนี่ยรอยยอดเขาหัก ก็เลยสูงได้ขนาดนี้เนาะ นะคะ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวแม่อองจะไปหาไม้มาปักก่อนเนาะว่าลมพัดเนาะ แม่อองไป วันนี้ ที่เรานัดกันไว้เนาะแม่อองว่าจะปลูกทุเรียนให้ดูเนาะ นี้เราจะมาปลูกทุเรียนกันนะคะเอาดินไปข้างๆกองไว้ทางโน้นเดี๋ยวค่อยเอามาใส่ กองไว้ทางโน้น ทำแบนๆลงก่อน นี่นะคะเราจะต้องปลูกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่อองจะ ไอ สาธิตให้ดู ปลูกแบบไหนที่ไม่รอดตายนะเราจะไม่ใส่อะไรเลยนะเพื่อนจะใส่ลูกรังอย่างเดียว เอา นี่นะคะมัดล่างมัดบนเลยพอ มัดตรงนี้แหละนะตรงนี้แหละ เออ นะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ทุเรียนของเรา จ้า ปลูกง่ายๆนะคะเพื่อนเนาะ ถ้าใครอยากปลูกก็ปลูกได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้หญ้าคลุมไว้เลยแล้วก็รดน้ำแค่นี้ก็เสร็จ ค่ะหลังจากเราปลูกไปแล้วเนาะทุเรียนเนาะวันนี้แม่อองจะ นำยาฆ่าปลวกนะคะอ่าไม่ใช่ฆ่ากันปลวกกันปลวก อ่าฟูรดานเนาะฟูรดาน แล้วก็ เชื้อไตรโคนามานะคะแม่อองจะเอามาใส่ทุเรียนที่เราปลูกใหม่นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ให้เกิดเขาเป็นเชื้อรานะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเราปลูกใหม่นี่เราเป็นห่วงเขาเป็นเชื้อรานะคะ นี่แม่อองปลูกต้นคู่นะเห็นไหม ปลูกต้นคู่แล้วเราเราจะจะให้เขาเอ่อ คุณคุณประโยชน์ของเขาเนาะที่ว่าปลูกต้นคู่นี่นะ แม่อองก็ดูเอ่อหลายหลายสวนมาเนาะจาก YouTube เขาบอกว่าปลูกต้นคู่นี่เขาจะเอ่อ แข่งกันโตไวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ รากของทุเรียนก็จะไป พันกันหรือว่าไปทับกันใกล้ๆกันแล้วว่าเวลาลมแรงลมพายุมาเวลาเขาโตขึ้นเนาะ เขาจะ ไม่โค่นง่ายนะคะเขาจะไม่ไม่ล้มง่ายเนาะ แม่อองก็เลยปลูกต้นคู่หมดเลยนะคะ ปลูกไว้ทั้งหมดก็ สามสิบต้นเนาะ แต่นี้ทีนี้แม่แม่อองมันตายเนาะของแม่อองตายก็เลยเอามาปลูกทดแทนอันนี้มีเพื่อนๆ ถามมาว่าทำไมแม่อองถึงปลูกงามจังแม่อองก็เลยมาปลูกให้ดูนะคะ การปลูกทุเรียนก็เลย ต้นไหน ที่ปลูกรอดแล้วมันก็งามเนาะเพราะว่าแม่อองก็ศึกษาหลายอย่างว่า ดินบ้านเราใส่อะไรเนาะแม่อองก็เลยซื้อลูกลังซื้ออะไรมาใส่เนาะ ก็เลยได้ผลว่าไม่ตายนะรอบนี้ทีนี้แม่อองก็เลย ปลูกให้เพื่อนๆดูนะคะ นี้เราก็เลยเอา เชื้อไตรโคเดอร์มาที่แม่อองทำไว้เนาะ แล้วก็เอามาใส่แล้วก็มี ฟูรดานเราซื้อมากันปวก เรากันไว้ก่อนเนาะปวกปวกเดี๋ยวนี้มันมันเยอะนะเพราะว่า ถ้าหน้าฝนยิ่งไปกันใหญ่เลยลองเอาไม้วางไว้เนี่ย เขาจะขึ้นไม้เต็มเลยนะแม่อองเห็นหลายครั้งแล้วเสียวมากเลยก็เลย ใส่ฟูรดานไว้เลยมันไม่แพงหรอกค่ะเพราะว่า ถุงหนึ่งก็เจ็ดสิบบาทหมดเราก็ซื้อมาใส่ใหม่นะคะ อันนี้แม่อองจะใส่เลยเนาะพูดพูด ไปยาวไปเนาะใส่เลยนะเพื่อนคอยดูแม่อองจะใส่นะ เห็นไหมคะ ใส่ง่ายๆนะคะแต่แม่อองต้องใส่สองอย่างเลยนะคะ อันนึงเชื้อราดีก็ไปกินเชื้อราร้ายเนาะเพราะว่า วิธีปลูกเราก็ไปเอาเอาหญ้าแห้งมาคุมหน้าหน้าดินเขาไว้เนาะ ให้หน้าดินเขาไม่แห้งก็ปลูกอย่างนี้นะคะ นี่แม่อองซื้อมาเมื่อเมื่อ เดือนที่แล้วเพราะว่าซื้อหนึ่งเดือนมาตั้งไว้เนาะ ต้นเขาสวยงามนะคะ ใบนี่เขียวหมดทุกใบนะคะเราต้องเลือกต้นดีๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันเนาะ ไปค่ะหกเดือนเนาะโอ้เขาสูงมากค่ะ นี่สูงมากนี่ต้นใหญ่เขาเนาะ ต้นใหญ่เขา ต้องกันไว้ก่อนเนาะ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอ่ากันไว้ ก่อนแย่แก้แย่และแก้ไม่ทันเนาะแย่และแก้ไม่ทันนะคะ นี่ต้นนี้ก็งามปลูกเมื่อวานเหมือนกัน อ่าวิธีไปเลือกต้นเลือก ต้องเอาใบหนาๆ สวยๆมาจาก จากเขาเลยนะคะลงก็ใส่ไว้อันนี้ไม่ได้เอาหญ้าออกให้เขา ต้องมาเอาหญ้าออกหน่อย เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนคะต้องใส่ถุงมือนะคะ ค่ะวันนี้ก็ แค่นี้เนาะส่องให้ดู ว่ากันปลวกกันเชื้อราแค่นี้ก็เป็นอันว่าปลอดภัยแล้วเนาะทุเรียนของเรา ถ้าใครเพื่อนๆเข้ามาดูมาชมชอบใจก็ปลูกตามได้เลยนะคะค่ะคลิปนี้ก็มีแค่นี้สวัสดีค่ะ